สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะวันที่หนึ่งเมษาเด้อค่ะเด้อ เลขดีเลขเด่นออกแล้วรัฐบาลพี่น้องเอ้ยสิออกมื้อนี้แหละเด้อ อันนี้กะได้เลขมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อเปิดเผยแล้วเลขคำชะโนดเฮาแม่นคักพี่น้องเอ้ยแม่นคัก เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อนี่เด้ออันนี้ของ อ่าวันที่หนึ่งเมษาเด้อพี่น้องเด้อมาเปิดเผยให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่เด้อพี่น้องเลือกเอาเด้อโชคไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาแม่นคักๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อค่ะเด้อเลขพระธาตุพนมเฮาได้ข่าวว่าเลขเจ็ดสี่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ กับเก้าแปดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเก้าแปดศูนย์แล้วก็เจ๊อยากแถมเลขให้แน่พี่น้อง ห้าศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเลขเลขนี่กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อแปดสามกับมักพี่น้องสองเก้ากับมักเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดฟังแล้ว เลขตัวใดพี่น้องมักถืกหูก็ซื้อเอาเด้อค่ะเด้อเจ็ดเก้าก็คักพี่น้องเอ้ยอันนี้เลขมันขึ้นเจฝันดีเด้อค่ะฝันเป็นจะได้เงินสามหมื่นสี่หมื่นพี่น้องเอ้ย เอาโชคหมานทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อหมานไผหมานมันหนึ่งเมษาสองห้าหกห้าเด้อค่ะเด้อในช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อหมอดูแม่นคักๆเด้อค่ะเด้อแม่นคักๆหมอดูจ้าหมอดูแม่นคักๆเด้อค่ะเด้อเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ